สวัสดีค่ะ วันนี้บิวมีรถสวยมานำเสนออีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บิวรถสวยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้บิวมีรถ7ที่นั่งมานำเสนอค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นตัว Mazda CX-8 ค่ะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าเปิดตัวป้ายแดงไปนะคะ1,800,000 กว่าบาทเลยนะ แต่ว่านะคะบิวให้ราคาพี่ดีมาก และรถบ้านเทิร์นหน้าโชว์รูมด้วยใครซื้อสดคือไม่มีแวตเลย และรถภายในดีทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ รถสภาพดีสุดๆ ใครอยากได้รีบโทรหาบิวก่อนได้เลยที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้แอดไลน์มาส่งเอกสารให้บิวดูก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรอบๆตัวรถภายในตัวรถแล้วก็เปิดห้องเครื่องกันนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บิวกันด้วยนะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะคันนี้บอกเลยนะว่าได้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ daytime LED มีมาให้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน และมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ นี่เลย และคันนี้นะคะได้สีสวยมากเลยนะ เป็นสีเทาออกน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีเดิมบางทั้งคันเหลี่ยมมุมชัดๆเลยนะคะล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะคันนี้นะ และได้ยางปี 24 ทั้ง 4 เส้นไปเลย ใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ และได้ล้อขอบ 19 ด้วยสวยมาก เดิมทั้งคันแน่นอน กล้องมีให้รอบคันเลยค่ะ ขับง่ายขับสบายนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างเป็น LED แบบนี้ ติดฟิล์มแล้วรอบคันมือจับเป็น Smart Entry ค่ะ ภายในสวยมากเดี๋ยวพาไปดู บอกเลยว่าภายในนี่หรูหราอย่างกับรถเบนซ์รถ BM เลยนะคะ นี่เลยค่ะพวงมาลัย multifunction ไม่มีสึกหรอเลยมี Adaptive Cruise Control ให้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย เชื่อมต่อวิทยุและโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะพวงมาลัยไม่มีสึกหรอ เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะ เดี๋ยวรอชมได้เลย เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม สวยๆแบบนี้เลย ทรงสปอร์ตและเบาะนิ่มมากเป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะคะ สามารถปรับเซตได้2เซตด้วยกันนะคะ Memory Set แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วย นี่เลย Airbag มีให้รอบคันสวยๆ รถเดิมบางทั้งคันไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอน ฝาประตูไม่เคยโดนถอดนะคะ เดี๋ยวบิวสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะ สตาร์ทง่ายมากๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ คันนี้กุญแจเป็นรีโมทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันและปรับออโต้ได้ทั้ง 4 บานด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าได้ค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะคะ สามารถเหยียบเบรกนะคะ และกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ เครื่องยนต์ทำงานทันทีนะคะ ไม่มีไฟโชว์แต่อย่างใดเลย นี่ค่ะ นี่เลขไมล์ของเขานะคะ เลขไมล์110,000 กว่ากิโลเท่านั้น และนี่คือ กุญแจรีโมทค่ะ นี่ สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทนะคะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ และหน้าจอแสดงกล้องรอบคันให้ด้วยนะ นี่เลย สวยมากนะคะ และสามารถเปิดวิทยุได้นะ อันนี้เพิ่มความสว่างความคมชัดนะคะ สีได้เลยค่ะ นี่กล้องหลังนะคะ กล้องด้านข้างนะคะ อันนี้คือด้านข้างหน้าและก็หลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ มีเส้นวัดระยะให้เลยนะ สามารถบังคับนะคะ หน้าจอได้ด้วยปุ่มตรงนี้เลยค่ะ ถ้าจะเปิดฟังเพลงก็กดตรงนี้ นี่มันจะขึ้นวิทยุเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดวิทยุฟังได้เลย จริงๆก็ เปิดอยู่แต่ว่าปิดเสียงอยู่นะคะ นี่
อืม
วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ
พระเอกของเธอก็มีดีพอตัว
นี่ค่ะ
ความจริงพี่เจอกับพี่แต่ทางอินเทอร์เน็ต
แล้วก็สามารถเบาเสียงลดเสียงได้ที่นี่ค่ะ นี่นะ นี่นะ แต่วิวเบาอยู่ตรงนี้นะ ควบคุมได้เลย นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เปลี่ยน
เธอเอาพี่ไปขายขนาดไหนแล้วเนี่ย
ตรงนี้ได้เลย นะ
ห้ามเล่าส่งเดช
เบรกโฮเบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
อย่างเนี้ยก็ไม่
แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ
เล่าอะไรไปบ้างอะบอกมาให้หมดนะ
แอร์เย็นฉ่ำมากตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
แล้วตรงนี้วางของได้ แอร์เย็นมาก แล้วก็ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้อีกนะคะ และตรงนี้ค่ะ เป็นที่พักแขนไม่พอนะคะ ก็คือนุ่มมาก เป็นหนังแท้เหมือนกัน แล้วก็สามารถเปิดได้สองฝั่งแบบนี้ เปิดฝั่งนี้ได้นะคะ
เรามีอะไรกัน
ถ้าอยากเปิดฝั่งเดียวหรือจะเปิดฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็ได้ หรือจะเปิดทั้งสองฝั่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ SD card นะคะ แล้วก็มีเสียบ USB 2 จุดนะคะ แล้วก็ AUX ได้ แล้วก็วางของได้นะคะ
ได้ไม่เข้าใจผิด ว่าพี่เอ๋ยมีชู้
หรูหรามากๆนะคันนี้นะคะ
จ้าบอกไปแล้วล่ะ ว่าจ้าเคยอยากมีอะไรกับพี่เอ๋ย
เพดานเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะและนี่ก็คือ
พี่เอ๋ยไม่ยุ่งด้วย เลยกลายมาตกเรือข้างเดียว
สามารถเปิดใช้ไฟได้ปกติค่ะ
จ้าเลวอยู่คนเดียว
นะคะ
อย่างนี้ดีพอไหมคะ
กดตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน
แล้วทำไมต้องเล่าเรื่องพวกนั้นด้วย
แล้วก็วางใส่แว่นได้ด้วย
เป็นหัวข้อจอแจ๊ที่สนุกนักหรือไงพี่เอ๋ยต้องเข้าใจสิคะ
ใส่แว่นได้ด้วยนะคะ
เวลาเป็นแฟนเพลงพอคุยกันทุกวันก็หาเรื่องนู้นเรื่องนี้มา
เดี๋ยวให้ดู กระจก
ถามหาตะเข็บ
มีไฟให้นะคะหรูหรามาก
ไปหาความหวัง เจ้า
แล้วบอกเลยนี่แต่งด้วยลายไม้เซรามิกสวยๆแบบนี้นะคะ
ธรรมดาโลก อย่างน้อย ก็ได้ประทับใจกับบุคคลต่างๆตาม
เป็นสีดำตัดสีน้ำตาลเข้มบุหนังตรงนี้นิ่มๆ
ก็ต้องลืมตัวอยู่ด้วย ตามใจฉันเถอะค่ะ
แล้วก็ตัดด้วยลายไม้กับโครเมียมสวยๆเลยค่ะ
นี่ยอมรับไปตรงๆไม่อมพยายามแล้วนะ แทนที่จะโกหกว่าไม่เคยเล่าอะไรเลยก็ได้
นี่คอนโซลกลางก็โครเมียมเช่นเดียวกันที่วางของก็ใหญ่
มีแต่
นะคะ ตรงนี้เป็นกำมะหยี่นุ่มๆโหหรูมาก
หลอกล่อ ขาดล่อเท่านั้น ฉันบอกตามนั้นแล้วกันจะบอกตามนั้น
นี่ สมุดคู่มือของเขานี่เป็น
นางเอกจูบปากไปแล้วล่ะ
หนังแท้สวยๆแบบนี้เลย
เคยบอกแล้วก็แล้วไปสิคะ
สภาพดีมาก
สนุกหรือไม่สนุกเป็นเรื่องอดีตอย่าไปคำนึงถึงมันเลย
ใครได้ไปวิวบอกเลยนะว่าคุ้มสุดๆเลยแล้วให้ราคาดีด้วยนะคะ เดี๋ยววิวจะพาไปดูด้านหลังกันนะ
เอารู้สึกอยากรักษาหน้า
ไปดูกันต่อที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางนี่มาดูตรงนี้เลยค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์แยกซ้ายขวาและเป็นแอร์ ออโต้แบบนี้ด้วยนะ เป็นแอร์ออโต้ที่แสดงอุณหภูมิด้วยนะคะ สามารถปรับลด อุณหภูมิแอร์ได้ด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ และแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ แผ่นยางมีมาให้พร้อมสวยหรูมากๆ มีที่ใส่เอกสารนะคะ สองที่เลย และกว้างมากนั่งสบายนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนให้ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ โปรดเปิดยากนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เนาะ นี่ค่ะ วางแก้วน้ำได้และแถมยังวางของได้ด้วย ไม่พอยังชาร์จแบตตรงนี้ได้อีกต่างหากนะคะ คือบอกเลยนะเนี่ยตรงนี้วางโทรศัพท์ได้เลยนิ่มๆนะคะ วางแก้วได้ วางแก้วเยติได้ไหมเนี่ย กว้างอยู่นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ วางคาร์ซีทได้ด้วย2จุดนะ ปรับพับเบาะได้แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเปิดเบาะด้านหลังได้อีกนะคะ และจริงๆถ้าพับเก็บก็คือเก็บได้แบบนี้เลยนะ เรียบได้แบบนี้เลย ถ้าจะวางของนะคะ แต่ถ้าจะ นั่งนะคะ ก็แค่เปิดเบาะขึ้นไปเท่านั้นนะคะ วัสดุดีมากวิบอกเลยนะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ดีสุดๆ มี shark fin มาให้ สปอยเลอร์หลังมีมาให้พร้อมนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้4นะ กล้องก็มีให้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ นี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดง่ายมากๆ น็อตไม่มีไข รถไม่มีชนนะคะ เม็ดอาร์ตชัดเจน นี่ ทุกอย่างเดิมจากศูนย์หมดแล้วตรงนี้วางของได้ด้วยนะคะ ได้ถึง3กิโลเลยห้อยได้ ถึง3กิโลเลยนะคะ นี่นะ ข้างหลังมีเบลให้มีที่วางแก้วให้2จุด นี่เลย มีที่ห้อยของให้2แล้วตรงนี้เป็นปลั๊ก power outlet ให้นะคะสามารถเสียบตรงนี้แล้วก็เหมือนชาร์จ เสียบปลั๊กใช่ไหมคะต่อปลั๊กพ่วงออกมาเสียบ ปลั๊กได้เลย เพื่อไปแคมป์ได้สบายแล้วก็ปูพรมกระดุมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์มีพร้อมค่ะแต่ว่าบิวนะใช้มือเดียวทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะ นี่ ยางอะไหล่มีให้เครื่องมือแม่แรงมีให้รอยซีลเดิมจากศูนย์ นะคะทุกอย่างชัดเจน รถไม่มีชนหนักแน่นอนบอกเลยว่าถ้าใครตัดสินใจช้านะคะอดแน่นอนนะคันนี้โคตรสวย สวยไม่พอออปชั่นจัดเต็มและได้ในราคาดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกก็เปิดตัวป้ายแดงไป1,890,000 บาทเกือบ 1.9 ล้าน แต่คันนี้นะพี่ขาราคาดีสุดๆและออกรถ0 บาทกับบิวได้เลยตอนนี้นะใครที่โทรมาจองตอนนี้บิวก็มีฟรีค่าดำเนินการค่าโอนให้ค่าจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยฟรีให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ไปกันต่อนะคะที่ห้องเครื่องนะ น็อตทุกตัวไม่มีโดนไขค่ะ คานหน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะคะ นี่เมดาชัดเจนตรงไหนกลมก็กลมเหมือนเดิม เบ้าโช้คสมบูรณ์นะคะน็อตไม่มีโดนไขเลย นี่เลย น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีโดนไขค่ะเม็ดอาร์ตชัดเจนเหมือนกัน น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยโดนไขนะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติน็อตทุกตัวนะคะไม่เคยโดนไขและรอย mark QC วิศวกรโรงงานก็ยังอยู่นะคะฝาเครื่องไม่เคยโดนเปิดนะ นี่ค่ะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะคะน็อตทุกตัวนี่ รอย mark วิศวกร QC โรงงานก็คือยังอยู่นะ เบ้าโช้คสมบูรณ์นะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอน 100% แผ่นป้ายมก.ก็ยังอยู่รอยปั๊มมาสด้าก็ยังอยู่แสดงว่าเป็น ฝาเดิมแน่นอนนะคะ แล้วรถเดิมดีนะ นี่ สวยๆเลย Skyactiv นะคะ CX-8 คันนี้นะได้เครื่อง 2002 นะคะ ตัว XDL ปี 2019 นะ คันนี้นะคะ บิวเปิดราคาขายให้เพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้น จองตอนนี้ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะ ถ้าใครนะคะรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ก็ไม่ต้องดาวน์เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้พี่แอดไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เลยนะ หรือใครอยากจะใช้นะคะโปรโมชั่นบัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะ ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆให้ยุ่งยาก ไม่ต้องลงตรวจสอบ ไม่ต้องมีคนค้ำพี่ขารีบทักหาบิวเลยเพราะว่าโปรจะหมดแล้วนะคะ ใครได้โปรนี้บิวบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลย มารับเงื่อนไขกันได้นะที่เบอร์ 0929241734 นะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะ พี่ๆทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย สวัสดีค่ะ